สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมม่อนสุภกรนะครับในช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะนำพระเหรียญหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะเคยได้ยินชื่อนะครับแล้วก็หลายท่านในแถบอีสานใต้เนี่ยก็อาจจะเคยได้มากราบนมัสการกัน เนื่องจากเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญ และมีอายุเก่าแก่ถึง300 ปีนะครับ300 ปีเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่พูดเล่นนะครับ300 ปีนะครับองค์นี้เนี่ยก็คือพระเหลาครับพระเหลาเทพนิมิตแห่งวัดพระเหลาเทพนิมิตอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับตามประวัติเนี่ยผมขออนุญาตเล่าคร่าวๆนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมเคยไปทำคลิปไว้แล้วแนะนำวัดแล้วก็พระเหลาเทพนิมิตนะครับผมจะฝากไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับจะปักหมุดไว้นะครับพี่ๆผมจะปักหมุดไว้แล้วก็พี่ๆถ้าว่างก็เข้าไปกดรับชมได้นะครับส่วนเหรียญที่ผมถืออยู่นี้เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญรุ่น2นะครับเพราะว่าออกปี 2510 เหรียญรุ่นแรกเนี่ยจะออกปี 2500 นะครับซึ่งมีราคาที่สูงมากแล้วก็มีเหรียญเก๊ด้วยนะครับก็จะดูยากสักนิดหนึ่งนะครับ ประวัตินะครับเล่ากันมาว่าเมื่อปี 2263 นะครับโดยการนำของพระครูธิเนี่ยได้เป็นพระภิกษุชาวลาวได้พาครอบครัวชาวบ้านนะครับที่ศรัทธาญาติธรรมอพยพโยกย้ายมาตั้งอยู่ที่บริเวณบ้านพระเหลาณปัจจุบันนะครับและได้ก่อสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัยลงรักปิดทองนะครับสูง 2.70 เมตรหน้าตักกว้าง 2.85 เมตรนะครับ ก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทองนะครับแท่นพระประธานเนี่ยก่อด้วยอิฐนะครับมีชายผ้าทิพย์เหลื่อมลงมาแล้วก็มีลายของพระแม่ธรณีบีบจมวยผมอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งตามประวัติเนี่ยก็คือพระครูที่เนี่ยเป็นผู้ออกแบบเองนะครับโดยก่อสร้างโดยพระภิกษุแก้วพระภิกษุอินแล้วก็ลูกศิษย์ที่ก่อสร้างรวมถึงประชาชนที่ศรัทธาในบริเวณนั้นนะครับ หลังจากก่อสร้างแล้วก็สร้างศาลาการประเรียนนะครับพระอุโบสถเนี่ย ส่วนสำหรับพระอุโบสถเป็นสิมนะครับโบราณคนอีสานเนี่ยจะเรียกสิมเป็นสิมลาวที่สมบูรณ์ที่สุดเกือบ 100% แต่อาจจะผ่านการบูรณะมาบ้างแต่ว่ายังคงสภาพเดิมนะครับนั่นคือสิมลาวแท้ๆนะครับของศิลปะลาวล้านช้างเลยนะครับ มีขนาดกว้าง 9.80 เมตรยาว 15.50 เมตรหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ฐานพระอุโบสถเนี่ยหรือสิมนะครับก็ก่อด้วยอิฐโครงหลังคาเป็นเครื่องไม้หรือเป็นแป้นเกล็ดนะครับ2ชั้นลดหลั่นกันลงมาแต่เมื่อปี 2515 ก็ได้กาลเวลาเนาะเกือบ300 ปีในยุคนั้นก็มีการเปลี่ยนจากแป้นเกล็ดเป็นกระเบื้องตามยุคตามสมัยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ราวปี 2464 เนี่ยมีการเสาไม้เปลี่ยนจากเสาไม้นะครับเป็นเสาปูนนะครับสี่เหลี่ยมด้านหน้าขององค์พระนะครับ ปี 2471 พระครูวิโรจน์รัตโนบลนะครับแห่งวัดทุ่งศรีเมืองก็ได้ไปบูรณะใหม่นะครับตอนนั้นยังสังกัดที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านพระครูวิโรจน์ท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดก็ได้ไปบูรณะและไปเขียนสีเป็นลายกนกที่ เสาทั้ง 4 ต้นไว้นะครับ ผมก็ได้เคยกล่าวไว้แล้วในคลิปของพระครูวิโรจน์นะครับ พี่ๆก็กลับไปย้อนดูคลิปได้นะครับ ต้นเหตุนะครับ ต้นเหตุที่ทำไมถึงบอกว่าเป็นได้ชื่อว่าพระเหลาเทพนิมิตเนี่ยมีความงามซะเหลือเกินงามเหมือนเทพเทวดามานิมิตไว้นะครับได้จึงได้ชื่อว่าพระเหลา ต้นเหตุเนี่ยก็คือว่าสร้างครั้งแรกเนี่ยไม่สวยนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยลงรักปิดทองเสร็จแล้วเนี่ยท่านพระครูที่ท่านก็มาถามลูกศิษย์ท่านว่า ว่าเฮ็ดสุดฝีมือละบ่นะครับ พระคือเป็นยังสี่เนาะว่าซั่น ก็อาจจะถามว่าสุดฝีมือหรือยังมีใครที่จะทำพระได้สวยกว่านี้อีกไหมมีใครที่จะปั้นได้สวยกว่านี้อีกไหมนะครับ แล้วก็ได้มีพระภิกษุองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์นั่นแหละ ชื่อว่าท่านซาพรมนะครับหลวงปู่ซาพรมนะครับ ท่านก็ได้ขันอาสาว่าเดี๋ยวสิแต่งสิเหลาให้ไหมนะครับท่านชื่อซาพรมนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอแยกอันนี้ก่อนคำว่าซาเนี่ยพระภิกษุโบราณของคนลาวอีสานนะครับลาวก็คือลาวนะครับคำว่าซาเนี่ยจะเป็นคำนำหน้าคือเป็นสมณศักดิ์ยาคูยาซายาทานนะครับสำเร็จ นะครับถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเป็นพระครูพระครูสัญญาบัตรพระครูอะไรก็ว่าไปนะครับเป็นพรบสงฆ์แต่ลาวเนี่ยเขาจะนับชั้นอย่างนี้ครับยาคูยาซายาทานสำเร็จนะครับเหมือนที่เราคุ้นหูกันก็คือสำเร็จลุนนะครับหลวงปู่สำเร็จลุนแห่งนครจำปาสักอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับแต่ผมยกตัวอย่างเป็นสมณศักดิ์ของคนลาว คือหลายท่านเนี่ยชอบเข้าใจผิดนะครับผมจะพูดเลยนะครับประเทศลาวไม่มีสมเด็จนะครับสมณศักดิ์สมเด็จไม่มีนะครับไปดูเลยนะครับยาคูยาซายาทานสำเร็จนะครับนี่คือสมณศักดิ์ ยอดพระครูยอดแก้วพระครูลูกแก้วนะครับอันนี้นี่คือ สมณศักดิ์ของประเทศลาวนะครับคนส่วนใหญ่ต้องบอกว่า หลวงปู่สำเร็จลุนซึ่งท่านมีสมณศักดิ์เป็นสำเร็จนะครับ นะครับไม่ใช่สมเด็จนะครับอันนี้อาจจะเข้าใจผิดนะครับมันต้องแยกแยะระหว่าง คนไทยเนี่ยจะมีสมณศักดิ์สมเด็จเนาะสมเด็จพระพรหมพระ อริยวงศาคตญาณพระ อริย จะมีพระ อะไรล่ะก็สมเด็จมหาวีระวงศ์บ้างนะครับมีชั้นพระเทพพระราชใช่ไหมครับในยุคใหม่แต่ลาวเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีสมเด็จนะครับต้องเข้าใจไหมสำหรับหลวงปู่สำเร็จลุนเนาะผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วแหละนะครับผมก็ศรัทธาท่านเหมือนกันนะครับหลวงปู่สำเร็จลุนโอเคแล้วกลับมานะครับ แล้วกลับมาตัวนี้นะครับหลวงปู่ซาพรมเนี่ยก็ได้บอกว่าเดี๋ยวจะรับขันอาสาในการแต่งหน้าพระใหม่นะครับก็เลยปั้นรูปหน้าพระใหม่เลยได้พระงดงาม ถึงปัจจุบันนี้นะครับได้พระได้ชื่อว่าจนมีฉายาว่าเป็นพระชินราชแห่งอีสานหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าเป็นพระพุทธรูปสวยงามศิลปะลาวล้านช้างสวยงามที่สุด ในภาคอีสานที่เป็นแบบฉบับปูนปั้นนะครับย้ำอีกครั้งนะครับในแบบฉบับปูนปั้นพระเหลาเทพนิมิตถ้าศิลปะลาวล้านช้างสวยงามที่สุดเลยมีฉายาว่าพระชินราชแห่งอีสานนะครับ คนส่วนใหญ่ที่จะไปขอพรเนี่ยโดยเฉพาะผมเนี่ยนะครับ ก็จะเรื่องเมตตาเนาะเมตตาค้าขายคนรักใคร่เอ็นดูเนื่องจากคำว่าพระเหลานะครับ ขอให้หล่อให้เหลาประมาณนั้นนะครับ ให้คนมีคนเมตตา อันนี้คือความเชื่อนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับพี่ๆนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ครับพระเหลามีอายุ 300 ปีนะครับราวปี 2561 ผมก็ได้ไปดูอีกครั้งหนึ่งผมค้นหาภาพไม่เจอนะ เพราะว่ามีการลงรักปิดทองใหม่ สวยงามกว่าเดิมครับ ผมอยากจะเชิญชวนให้พี่ๆมากราบนมัสการหลวงพ่อพระเหลานะครับ ผมก็ได้ไปดูตอนบูรณะนะครับกรมศิลปากรลงรักปิดทองใหม่ เพิ่มความเป็นสีสง่าให้องค์พ่อพระเหลานะครับโอเค อันนั้นคือประวัตินะครับ อันนั้นคือประวัติ 300 ปีนะครับ พระองค์นี้ไม่ธรรมดานะครับ บ่งบอกถึงการโยกย้ายถิ่นฐานของคนลาวในอดีตนะครับ ส่วนสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปี 2510 น่าจะเป็นเหรียญรุ่น2นะครับ เนื้อทองฝาบาทกระไหลทอง ไม่ฝาบาทก็ทองแดงนะครับ ผมก็จำไม่ได้แต่ว่ากระไหลทอง เหรียญนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญจะสภาพใช้หน่อย ก็เลยกระไหลก็เลยจะจืดๆไปหน่อยนะครับ เนื่องจากผ่านกาลเวลานะครับ แต่มีคนได้ครอบครองก็คือกระไหลเต็มกว่านี้ก็มีนะครับ คนที่เขาศรัทธาก็จะหากันแล้วก็เก็บกันในพื้นที่นะครับ แต่ว่าที่ผมนำมาเล่าเนี่ยเพราะถือว่าองค์พ่อพระเหลาเนี่ยดังระดับประเทศนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่สวยงามมาก ศิลปะเชิงช่างลาวพื้นถิ่นสวยจริงๆ สวยที่สุดในแบบฉบับปูนปั้นโบราณของศิลปะลาวนะครับ นี่ครับ อยากจะเชิญชวนให้ไปกราบนมัสการผมไปหลายครั้งมากนะครับ หลายครั้งมากเพราะว่าผมก็ศรัทธาท่านเนาะอยู่ใกล้บ้านผมด้วยนะครับอำเภอพนานะครับ อันนี้คือเหรียญใกล้ๆเลยนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ นี่นะครับพี่ๆ ใช้แล้วก็สบายใจนะครับ เชื่อว่ามีพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมอย่างมากนะครับ แล้วก็ทางวัดปัจจุบันเนี่ยก็กำลังสร้างหอพระบางนะครับ เนื่องจากมีพระบางโบราณอายุกว่า100 ปีที่ได้เก็บรักษาไว้ที่วัดนะครับ วัดก็กำลังรวบรวมทุนทรัพย์ปัจจัยนะครับในการก่อสร้างนะครับ หากใครอยากศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยกดเข้าไปดูคลิปที่ผมแปะ ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ คอมเมนต์แรกได้เลยนะครับว่าประวัติวัดเป็นอย่างไร พระเหลาเป็นอย่างไรนะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ฝากไปพี่รับชมด้วยนะครับ <laughs> นะครับเอาวันนี้ผมก็ให้ชมกันเท่านี้นะครับ รายละเอียดง่ายๆนะครับเนี่ยรายละเอียดง่ายๆเลยนะครับ พระเก่าๆเลยครับนี่เป็นพระเก่าๆเลยนะครับ อายุกว่า 50 กว่าปีนะครับเหรียญนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาเล่าประวัติกันอย่างคร่าวๆนะครับ อยากดูเพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดดูย้อนหลังนะครับ <laughs> นะครับพี่ๆโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ขอให้บารมีหลวงพ่อพระเหลาคุ้มครองนะครับ สวัสดีครับ